ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็คือนีมเองนะคะ อยากเป็นคำพยานชีวิตของตัวเองสั้นๆให้ฟังนะคะ ก็เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่ผ่านมาเรานิมก็นอนอยู่บนที่นอน แล้วก็ตื่นขึ้นมามันเป็นเช้าวันอาทิตย์แล้วก็ตื่นมาแล้วก็หยิบมือถืออะค่ะขึ้นมาดู ปรากฏว่าใน Facebook ของเราอะค่ะมันก็ขึ้นการแจ้งเตือนว่าวันอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะเป็นวันครบรอบ 5 ปีของการบัพติศมาในน้ำหรือการบังเกิดใหม่ของนิม และนิมก็อ่านข้อความที่ตัวเองพิมพ์บนข้อความ ว่าแบบเราพิมพ์ไว้ตอนนั้นน่ะเราเป็นผู้เชื่อใหม่แค่แบบ2 เดือน 3 เดือนอะเราโพสต์ว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเข้าไปดูแล้วก็เราก็เห็นโพสต์ที่ตัวเองโพสต์ว่าพระองค์เจ้าข้าลูกขอรับใช้พระองค์และไม่หันหลังกลับ ลูกขอที่จะถวายชีวิตเป็นคนสาธารณชนให้กับพระองค์ตลอดชีวิตของลูก แล้วพอนิมอ่านไปน้ำตาก็ไหล พออ่านไปน้ำตาก็ไหล แล้วพอหันกลับมามองชีวิตตัวเองว่าเฮ้ย ผ่านไปแล้ว 5-6 ปีที่ผ่านมา เราดำเนินตามคำอธิษฐานของเราตอนนั้นที่เราเป็นผู้เชื่อใหม่นี่หว่า เรายังคงเดินกับพระเจ้า เรายังคงรับใช้พระเจ้า แล้วพอนิมมองกลับไปในอดีตนะคะนิมเคยเป็นเด็กผู้หญิงที่ขายยา นิมเคยทำผิดพลาดมาเยอะมาก นิมเคยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นทั้งแม่เล้ามาก่อน เคยขายตัวก่อน เคยทำร้ายร่างกายคนอื่น เป็นคนที่อารมณ์ร้อน คือเป็นคนเลวคนหนึ่งสุดๆในแผ่นดิน แล้วพอมามองตัวเองในวันนี้ มันนี่ทำให้นิมนั่งร้องไห้ว่าแบบพระเจ้าดีจริงๆ พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของนิมจากเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เป็นเด็กแว้นที่คนมากมายมองว่าเป็นคนที่ไร้ค่า ที่สังคมมองว่านิมเป็นคน ไม่สมควรที่จะได้รับที่ยืนในสังคมด้วยซ้ำแต่พอนิมกลับมามองว่าหลังจากที่นิมตัดสินใจเชื่อพระเจ้า หลังจากที่นิมมีพระเจ้าและเดินกับพระเจ้าอย่างจริงจัง จนวันนี้คนมากมายรู้จักนิมจนมากมายพระเจ้าอวยพรนิมไม่พอพระเจ้าอวยพรครอบครัวของนิมพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของนิมใหม่ จนนิมแทบจะจำตัวตนเดิมของตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นิมอยากจะบอกว่านิมไม่ได้เปลี่ยนตัวตนตัวเองด้วยความสามารถของนิมนิมการศึกษานิมเรียนแค่ป.4 นิมไม่ได้มีความรู้เยอะนิมไม่ได้เก่งนิมไม่ได้อะไรเลย แต่ทุกวันนี้ที่นิมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ นิมอยากอวดพระเจ้าในชีวิตของนิมว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของนิมมาไกลขนาดนี้ พระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์ไม่เคยลืมสัญญาเลยที่พระองค์พูดกับนิมไว้ และนิมก็ยังรู้สึกได้อีกว่า นับตั้งแต่ วินาทีนี้ไปนิมก็ยังคงรับใช้พระเจ้า และนิมก็ยังคงเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า แล้วทำไมนิมถึงขึ้นมาเป็นคำพยาน นิมอยากจะหนุนใจพี่น้องหลาย ๆ คนที่ท่านกำลังดำเนินอยู่กับพระเจ้า ไม่ว่าท่านจะล้มลุกคลุกคลาน ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรอยู่ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในช่วงชีวิตหรือฤดูกาลไหนของชีวิต อย่าปล่อยมือพระเจ้า และพระเจ้าจะนำชีวิตของท่านและชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย ให้ท่านหันกลับไปมองตัวเอง
ว่าวันนี้จุดที่ท่านยืนอยู่อะ พระเจ้าพาท่านมาจากจุดแรกที่ท่านเริ่มต้นไกลขนาดไหนแล้ว นิมอยากให้ท่านอย่าลืมพระเจ้า อย่ามองว่าชีวิตของลูกมีแต่ปัญหา แต่ให้มองกลับไปว่าวันแรกที่ลูกก้าวเข้ามารู้จักพระองค์ลูกเป็นยังไง แล้ววันนี้ลูกเดินอยู่ในพระพรของพระองค์วันนี้ลูกเดินอยู่ในพันธสัญญาของพระองค์ยังไง หนูอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะ หนูอยากให้กำลังใจทุกคน พระเจ้าดีและพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของหนูได้ พระเจ้าก็เปลี่ยนชีวิตของทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ ไม่ละแม้แต่คนเดียว ขอเสียงปรบมือให้กับพระเจ้าของเราค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ